สวัสดีเพื่อนๆชาว ROBLOX ตัวเหลี่ยมกันทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่map Blox Fruits EP ที่ 8 กันแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพี่มินเพิ่งไปทำภารกิจดาบแชงคูดได้สำเร็จค่ะ และในวันนี้เนี่ยพี่มินจะไปตะลุยกันอีก 2 เกาะด้วยกัน ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ยพี่คิดว่าเราน่าจะมีเลเวลประมาณ 300 กว่าๆแล้ว นี่ก็เรียกว่าเดินทางมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปโลกที่ 2และที่เราเล่นกันมาตั้งแต่เลเวล0จนถึงเลเวล300 กว่าเนี่ย มันก็จะมีบางเกาะนะคะ ที่พี่มินรู้สึกว่ามันฟาร์มยากกว่าชาวบ้านเขาเลยคำว่าฟาร์มยากอ่ะหมายถึงสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยนะคะ ตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าบาร์กี้เนี่ยแหละฟาร์มยากเพราะว่าม่อนมันอยู่ไกล แต่พอเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยกลับพบว่าเกาะที่ฟาร์มยากที่สุดเนี่ยอันดับ 3 ของพี่มินให้เกาะคุกเลยค่ะเพราะครั้งนี้เนี่ยม่อนมันอยู่ไกลกันมากกว่าเกาะบากี้ซะอีก เวลาลากม่อนมาไกลเกินไปนะคะ มันจะหลุดแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิม แถมเวลาตอนกลางคืนเนี่ยบริเวณนี้ก็มองยากมากๆ และเกาะที่ฟาร์มยากสำหรับพี่มินนะคะ เป็นอันดับที่ 2 คือสนามประลองค่ะ ลองฟังเหตุผลพี่มินกัน ซึ่งอันนี้พี่แนะนำว่าให้ทุกคนนะคะ ไปตีบอสเกาะคุกให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือจนถึงเลเวล300 เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาแวะที่เกาะสนามประลอง ถึงแม้ม่อนจะตียากแต่บริเวณเกาะคุกเนี่ยมันมีบอสด้วยกันถึง 3 ตัวด้วยกันค่ะ เฮ้ยพี่มินแล้วแบบนี้ค่าประสบการณ์มันจะแทนกันได้หรอ พี่บอกเลยว่าใกล้เคียงกันค่ะ โดย quest ของสนามประลองเนี่ยมันจะมีแค่ 2 อันนะคะ ส่วนของนักรบเนี่ยจะได้ 1,100,000 EXP นะคะ ส่วนนักสู้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,300,000 EXP ค่ะ ในขณะเดียวกันบอสของเกาะคุกอย่างแม็กเจลแลนด์นะคะ ตีเสร็จจะได้ 850,000 EXP ส่วนบอสกล้วยหอมนะคะ จะได้ทั้งหมด 1 ล้าน EXP ค่ะ แถมก็มีสิทธิ์ได้ดาบของมันมาด้วย และบอสใหญ่สุดอย่างโดฟามิงโกจะได้ถึง 1,600,000 EXP ค่ะ มากกว่าที่สนามประลองถึง 300,000 EXP ง่ายๆ คือเราสามารถตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ drop ทั้งผ้าคลุมแล้วก็ดาบของกล้วยหอม พอได้ของทั้งสองอย่างแล้วเนี่ยค่อยมาฟาร์มที่บริเวณสนามประลองก็ได้ค่ะ ซึ่งม่อนที่เป็นนักรบเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือของสนามนะคะ
Okay.
ข้อดีก็คือหลังจากที่เรามีเลเวลสูงกว่าแล้วเนี่ยม่อนมันจะตีเราไม่เข้า แต่เท่าที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือม่อนมันอยู่ไกลกันมากๆค่ะ และแบบนี้คือเสียเวลาลากนานมากเลยค่ะ แล้วบางทีม่อนหลุดค่ะ หยุดเดินเราก็ต้องไปตามมาใหม่ พี่มินก็เลยคิดว่าถ้าหากเราไปตีบอสที่เกาะคุกเนี่ยจะทำให้เราฟาร์มเลเวลได้ง่ายกว่านะคะ ถ้าหากเรามี EXP คูณ 2 แล้วด้วยเนี่ย ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเลเวล 275 ถึงมารับ quest ของนักสู้ได้ค่ะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านขวามือแทนนะคะ แต่ที่แย่ก็คือม่อนจะเล่นซ่อนแอบกับเราค่ะ คือเราต้องเข้าไปใกล้ๆเท่านั้นนะคะ ม่อนถึงจะโผล่ออกมา ซึ่งฝั่งนี้ก็จะมีม่อนประมาณสัก5ตัวนะคะแต่คือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะพอเราลากมาเกินระยะแล้วเนี่ยม่อนก็หลุดนะคะแถมหายไปด้วยเราก็ต้องไปหามันใหม่อีกรอบนึง คือพี่ไม่มั่นใจว่าผู้พัฒนาเกมเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่เพื่อให้ง่ายต่อการฟาร์มนะคะพี่คิดว่าเราไปตีเฉพาะนักรบที่อยู่ฝั่งซ้ายจะง่ายกว่า เฮ้ยและตอนนี้ท่าไม้ตายของดาบแชงคูดก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอ้โหเท่มากค่ะเป็นออร่าสีแดง แล้วพี่มินก็มีเรื่องที่อยากถามผู้ติดตามหน่อยค่ะการที่พระจันทร์มันขึ้นเต็มดวงเนี่ยหมายความว่าอะไรคะคือพี่มินต้องไปทำภารกิจอะไรหรือเปล่าพี่เห็นมันขึ้นแจ้งเตือนบ่อยนะคะใครรู้เนี่ยก็สามารถเม้นบอกพี่มินได้นะคะ
Okay.
ไหนดูซิว่าตอนนี้ค่าตัวเราเท่าไหร่แล้วว่า 5,045 เบลี นี่ขนาดพี่มินไปตีบอสมาหลายรอบแล้วนะเนี่ยแต่สิ่งที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือบริเวณสนามประลองค่ะแต่มันทำยังไงเนี่ย ให้แต่ละคนมายืนของแต่ละฝั่งเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเคลื่อนที่ไวมากค่ะโจมตีจากระยะไกลเพื่อนอยาก PVP กับพี่เหรอ เอ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โหแล้วดูคนนั้นฆ่าพี่มินแค่ครั้งเดียว level up มา8เลเวลอะทุกคนเอ้าพอฉันพร้อมแล้วเขาหายไปไหนเนี่ย ประลองเสร็จแล้วเราจะได้อะไรคะบอกกันได้นะ เฮ้ยตรงนี้มีคนมาตีม่อนอยู่ค่ะแต่ทำไมดาบเขาใหญ่อย่างนี้เนี่ยเป็นอาวุธปราบไททันหรือเปล่า โอ้โหดูพยายามในการตีมากอะเป็นพี่พี่คงแบบหลังแอ่นไปแล้วล่ะมันคืออาวุธของใครคะเนี่ยเผ่าคนยักษ์หรือเปล่าเรารู้สึกยินดีกับความสำเร็จนายนะเพื่อน ต้องมาตีฝั่งซ้ายนะคะจนถึงเลเวล300มาก่อนไปขออัพค่าดาบหน่อยค่ะเรามีดาบแชงคูด และเกาะถัดไปก็คือหมู่บ้านแมกมานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มออกเดินทางกันเลย
A few moments later.
นี่ขนาดใช้ผลแสงนะคะยังเดินทางมาตั้ง1 นาทีเนี่ย โอ้โหเป็นสถานที่ที่ดูแบบมีพลังมากค่ะแต่โทนสีของบริเวณนี้คือแบบมันมืดๆตุ่นๆมากเลยอะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยค่ะโอ้โหถึงขั้นปูพรมแดงต้อนรับพี่มินเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดมันลดอะ อ๋อมันคือลาวาค่ะนึกว่าพรมแดง คือถ้าหากมันยังอยู่ในภูเขาไฟเนี่ยมันจะเรียกว่าแมกมานะคะแต่ถ้าหากมันไหลออกมาสู่ข้างนอกแล้วมันจะเรียกว่าลาวาค่ะ อ่ะไม่เชื่อดู เฮ้ยตรงนี้มีหีบสมบัติด้วยค่ะทุกคนมาแอบจิกหน่อยแล้วกันอุ้ยร้อนร้อนเงินร้อนของจริง เดินมาอีกหน่อยเราก็จะพบหีบสมบัตินะคะมาทางขวาอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ทำ quest ที่2แล้วก็มีประตูทางเข้าไปตีบอสด้วยค่ะข้างๆหน้าผาก็มีอีกหีบนึงส่วนรอบๆนี้ยังไม่มีอะไรนะคะมาสำรวจหมู่บ้านกันต่อเลยดีกว่าซึ่งจากที่พี่มินไปลองสำรวจดูทุกหลังแล้วนะคะไม่มีบ้านไหนที่เราเข้าไปได้เลยแต่ตรงนี้มันจะมีอีกหีบนึงค่ะ และหีบสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ภายในปล่องภูเขาไฟค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับตีบอสเช่นกันนะ เฮ้ยผ้าคลุมทหารเรือแบบนี้มีหมวกแบบนี้ชัดเลย พลแมกมาอีก และเขาก็คือพลทหารเรืออาคาอินุค่ะแค่สลับสีเสื้อเท่านั้นเอง ซึ่งในเรื่องไอ้ตัวนี้ก็โหดมากค่ะทำเอสของเราเป็นโดนัทเลยค่ะหลังจากที่ไปปกป้องลูฟี่ พูดแล้วก็แค้นนะคะแล้วไปติดบั๊กอะไรตรงนั้นเดี๋ยวฉันจะล้างแค้นคืนเอสมัดอัคคีให้เอง โอ้โห แล้วดูมันนอนดูดาว แล้วบอสตัวนี้มีท่าไม้ตายถึง2ท่าด้วยกันค่ะแต่บอกเลยว่าไม่ได้ขนามือพี่หรอก แล้วบริเวณตรงกลางเนี่ยก็ไม่สามารถไปเหยียบได้เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเกาะที่พี่คิดว่ามันฟาร์มยากที่สุดนะตอนนี้คือหมู่บ้านแมกมาค่ะเดี๋ยวเราไปรับ quest นะคะแล้วพี่มินจะค่อยๆอธิบายเหตุผลให้ฟังซึ่ง quest ตรงนี้จะมีทั้งหมด3อย่างด้วยกันค่ะม่อนอันแรกขั้นต่ำจะต้องมีเลเวล300ค่ะส่วนอันที่เป็น spy นะคะจะใช้325และบอสอาคาอินุเนี่ยจะอยู่ที่350ซึ่งเราไปรับ quest ทหารอันแรกกันเลยค่ะจากเท่าที่ดูเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบค่ะว่าม่อนมันอยู่ไกลกันมากๆเลยและนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีอุปสรรคขวางกั้นนะคะมีทั้งต้นไม้มีทั้งหินและที่สำคัญคือมันมีลาวากั้นอยู่ตรงกลางค่ะทำให้ม่อนไม่สามารถเดินมารวมกันได้แถมเวลาเราตีเนี่ยเราก็ต้องแบบระวังไม่ให้ตัวเองเลือดลดอีก และที่สำคัญนะคะจะเห็นได้ว่าเลือดพี่มินลดหนักมากนั่นเป็นเพราะว่าที่นี่ม่อนก็มีฮาคิเช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าหากทุกคนลองสังเกตดูแล้วเนี่ยมันจะมีดาบทั้งหมด2สีนะคะตัวที่มีฮาคิเนี่ยดาบมันจะเป็นสีน้ำเงินออกดำๆค่ะ อันนี้ถ้าหากเป็นดาบสีขาวนะคะมันจะฟันเราไม่เข้าแต่ตัวที่มีฮาคิคือแบบ แทบตาย จากเกาะคุกที่เราเคยบ่นว่ามันมืดนะคะแต่มันก็ยังไม่เท่าเกาะแมกมาเวลากลางคืนค่ะอันนี้คือมืดจนแบบมองอะไรไม่เห็นเลยนะบางทีคือโจมตีไปพื้นเปล่าๆก็มีและเพื่อให้เราต่อสู้กับม่อนได้สูสีมากขึ้นเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่เราจะไปปลุกฮาคิสังเกตกันแล้วค่ะ โดยผู้ติดตามบอกว่าจะปลุกฮาคิได้ต้องมีเลเวล 300 ขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ก็มาเมืองเมฆชั้นบนสุดนะคะ มาเจอกับอูซบอีกครั้ง เฮ้ นายเนี่ยต้องการจะเรียนสัญชาตญาณใช่หรือไม่ มันก็คือฮาคินั่นแหละ ซึ่งพลังนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสามารถหลบการโจมตีได้ดีขึ้นค่ะ ช่วงแรกๆฮาคิของเราจะยังไม่แข็งแกร่งพอนะคะ สามารถหลบได้สูงสุดแค่2ครั้ง แล้วก็ไม่สามารถหลบได้ทุกครั้งด้วย แต่ถ้าเราฝึกการใช้ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะหลบได้สูงสุดถึง 8 ครั้งค่ะ และก็มีโอกาสหลบได้สูงมากขึ้น ซึ่งค่าคอร์สเนี่ยอยู่ที่ 750,000 เบลีค่ะ และตอนนี้พี่มินมีไม่ถึง 500,000 ไปสุ่มผลปีศาจมาซะหมดเลย ถึงเวลาใช้สูตรโกงค่ะ เติมเงิน มาแล้วค่ะ 300,000 เบลี สำหรับคีย์ลัดบนคอมพิวเตอร์เนี่ยจะใช้ตัว E ค่ะ เอาซะพี่มินเหลือ 30,000 เบลี เดี๋ยวมากดใช้กัน โอ้โห มืดค่ะ ซึ่งอันเนี้ยพี่มินยังมองไม่เห็นความแตกต่างนะคะ สงสัยคงต้องไปลองต่อสู้ดูก่อน แล้วผู้ติดตามบอกว่าตรงนี้เนี่ยพี่มินสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ โดยการทำลายประตูทิ้งก่อน และพี่มินก็จะพบกับขุมทรัพย์มหาศาลเลยค่ะ คือถ้าหากอิงตามเนื้อเรื่องนะคะ เมืองเมฆเนี่ยเป็นเมืองที่กลุ่มของลูฟี่สามารถไปหาเงินมาได้ 300 ล้านเบลีเลย ก็คืออู้ฟู่มากเลยนะคะ มีเงินมากพอที่จะไปสร้างเรือลำใหม่อย่างซันนี่ได้เลยอะ มาครั้งนี้เรามาลอง quest spy กันบ้างค่ะ ซึ่งตรงนี้จะสังเกตได้ว่าม่อนทุกตัวมีฮาคิกันหมดเลยค่ะ มือดำมาเชียว แต่ครั้งนี้เรามีฮาคิสังเกตแล้วค่ะ เราจะเห็นทั้งเลือดแล้วก็พลัง energy ของมัน และจะเห็นได้ว่าพี่มินสามารถหลบการโจมตีของมันได้แล้วค่ะ อันนี้พี่มินยืนนิ่งๆมันก็หลบให้เองนะคะ แค่เราต้องกดใช้ก่อนทุกครั้ง ถ้าหากมันหายเราก็ต้องกดใหม่ อันนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันค่ะ และจากที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่ ม่อนบริเวณนี้สามารถวาร์ปตำแหน่งได้แล้วค่ะ ซึ่งมันทำให้เราตียากขึ้นนั่นเอง ถ้าหากพื้นที่เท่ากันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะ แต่บังเอิญตรงนี้มันอยู่ใกล้ริมหน้าผาพอดี ซึ่งทำให้ตอนเราตีม่อนมันจะตกลงไปข้างล่างเหวนะคะ แล้วดูมันยืนเรียงกันเป็นหน้ากระดานเลย ระยะไกลมันก็กลับจุดเกิดมัน พอเราไปตามมันก็ลงมาอีก สีมันก็กลมกลืนไปกับฉากมากเลย ถ้ามันไม่ใส่หมวกสีแดงคือพี่มินน่าจะหาไม่เจอค่ะ แล้วคิดสภาพตอนที่เราต้องต่อสู้ตอนกลางคืน หรือตอนที่เราเปิดฮาคิเนี่ย พี่มินก็เลยคิดว่าเกาะแมกมาเป็นเกาะที่ฟาร์มยากที่สุดแล้ว แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดใจทุกครั้งนะคะ ที่กำลังตีอยู่ จะเห็นได้ว่าพักหลังเนี่ยพี่มินสามารถหลบได้เยอะขึ้นแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วเกาะแมกมาเนี่ยจะฟาร์มถึงเลเวล 375 เท่านั้นค่ะ แต่พี่มินดันเข้าใจผิด ก็เลยตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ หวังว่ามันจะ drop ของแต่มันก็ไม่ drop ให้พี่มินสักทีค่ะ ซึ่งฮาคิสังเกตเนี่ยสามารถเอามาใช้กับบอสได้ด้วยนะ แต่คืออยู่ในนี้มันมืดมากพี่มินก็เลยเลือกที่จะไม่เปิดนะคะ และกว่าจะรู้ตัวค่ะว่าพี่มินสามารถไปเกาะเงือกได้ก็ตอนเลเวล 390 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นใน EP ต่อไปเดี๋ยวพี่มินใส่แว่นตากันน้ำรอแล้วนะ และพี่มินไปสุ่มผลปีศาจมาแล้วค่ะ แต่พี่ได้ผลเดิมก็คือผลทรายของคอคอได เซ็งตรงที่เราไม่สามารถเก็บผลชนิดเดียวกันไว้ได้นะคะ ก็เลยต้องให้คนอื่นไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดเหมือนกับพี่มินหรือเปล่าว่าเกาะแมกมาเนี่ยเป็นเกาะที่ฟาร์มยากที่สุดในโลกหนึ่ง แล้วยิ่งเราเปิดฮาคิแล้วเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะคะ หรือจะกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องพี่มินโดยตรงเลยก็ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่